ควรแก่เวลาแล้วทรงนมัสการลาพระสงฆ์แล้วเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระอุโบสถ
เอ๊ะโยมแล้วเข้าเฝ้าหมดหรือเปล่าวะต่อย
เมื่อเสด็จพระดำเนินลงนะครับทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธนรมิตพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยที่มณฑปยอดปรางที่ด้านหน้าพระอุโบสถ ที่เห็นอยู่ตรงกลางจอโทรทัศน์ในขณะนี้นะครับ นั่นคือมณฑปยอดปรางและพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในซุ้มมณฑปยอดปรางนั้นคือพระพุทธนฤมิตนะครับ เมื่อครู่นี้พระเดชพระคุณ พระธรรมสิริชัยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามได้ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการป้องกันอุทกภัยในเขตวัดอรุณราชวรารามซึ่งปีนี้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมสูงในเขตกรุงเทพมหานครติดต่อกันหลายพื้นที่นะครับโดยความร่วมมือจากทางกรมศิลปากรทางกองทัพเรือและกรุงเทพมหานครก็ได้ช่วยกันป้องกันและก็ด้วยกันดูแลบริเวณพื้นที่วัดอรุณราชวรารามให้ปลอดภัยจากอุทกภัยมาโดยสวัสดิภาพครับ ขณะนี้เมื่อเสด็จเนินออกจากพระอุโบสถนะครับปี่พาทย์บรรเลงเพลงกล่าวรำ อีกสักครู่คงจะได้เสด็จเนินกลับไปประทับที่กระบวนพยุหยาตราชลมารคนะครับ นี่คือซุ้มประตูด้านหน้าพระอุโบสถนะครับมีรูปยักษ์เป็นทวารบาลอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา เด็กรุ่นโบราณคงจะนึกออกนะครับถึงเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังกันเรื่องยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพพบกันแล้วก็เกิด ท่าเตียนขึ้นนั่นเป็นตำนานที่เล่ากันมาสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ ยักษ์ทางด้านเหนือคือยักษ์ที่สีขาวนั้นเป็นรูปสัตว์เสเดชะเห็นเป็นชายหางหงอยู่นั่นนะครับส่วนทางด้านซ้ายนั้นคือทศกัณฐ์ครับปั้นด้วยปูนประดับกระเบื้องเคลือบ มีงานก่อสร้างซึ่งสร้างขึ้นในรัชกาลที่สามและพระบาทและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานเรศรานุวัติวงศ์ได้ทรงมีพระมติว่าเป็นฝีมือปั้นของหลวงเทพรจนากันนะครับแล้วก็ภายหลังแบบอย่างการสร้างรูปยักษ์เป็นทวารบาลพระอารามอย่างนี้จึงได้นำไปสร้างไว้ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามยักษ์วัดพระแก้วนั่นเป็นยักษ์รุ่นหลังวัดอรุณว่าอย่างนั้นครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปยังบริเวณด้านหน้าของวัดอรุณราชวรารามนะครับ ซึ่งณที่นั้นเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิด พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้แทนพระองค์เมื่อวันเสาร์ที่สอง เอ่อที่ผ่านมานี้เองนะครับเมื่อประมาณห้าวันก่อน พระบรมราชานุสาวรีย์นี้เป็นการ รวมใจกันของบรรดาสมาชิกในสายราชสกุลมหาสาขาในรัชกาลที่สองทุกมหาสาขาร่วมกันสร้างเฉลิมพระเกียรติครับ ที่แท่นฐานนั้นมีรูปช้างอยู่สาม ช้างด้วยกันนะครับเป็นช้างเผือกซึ่งเป็นช้างสำคัญในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตรงนี้ขออนุญาตเรียนเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำลักษณะนามที่เรียกช้างสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าหากว่าเป็นช้างเผือกซึ่งเป็นช้างสำคัญนั้นเราไม่ใช้ลักษณะนามว่าว่าเชือกนะครับแต่ใช้ลักษณะนามว่าช้างเช่นช้างเผือกสามช้างดังนี้เป็นต้นส่วนถ้าหากเป็นช้างที่ใช้งานหรือช้างบ้านทั่วไปนั้นลักษณะนามเรียกว่าเชือกดังที่เราคุ้นเคยกันอยู่แต่หากเป็นช้างป่านั้นกลับใช้ลักษณะนามว่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นคำลักษณะนามสำหรับเรียกช้างนั้นมีอยู่ด้วยกันถึงสามคำด้วยกันคือคำว่าช้างคำว่าเชือกและคำว่าตัว สุดแล้วแต่ลักษณะหรือประเภทของช้างนั้นๆครับ เมื่อทรงนมัสการบูชาพระบรมราชานุสาวรีย์แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระดำเนินกลับไปที่บริเวณท่าน้ำด้านหน้าวัดอรุณราชวรารามเพื่อเสด็จพระดำเนินลงประทับในเรือพระนั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเสด็จพระดำเนินโดยกระบวนพยุหยาตราจากท่าน้ำวัดอรุณราชวรารามกลับไปยังบริเวณท่าราชวรดิตเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับครับ ตรงนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวงมาลัยคล้องเรือพระที่นั่งนะครับซึ่งเมื่อครู่นี้เราไม่มีโอกาสได้นำเรียนในระหว่างที่มีกระบวนพยุหยาตราอยู่เพราะเหตุว่าในเวลานั้นเราอยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงเฮซึ่งมีความไพเราะเพราะพริ้งนะครับจากการปฏิบัติของเจ้าที่ในกระบวนเรือขออนุญาตเรียนว่าพวงมาลัยที่คล้องเรือนี้นะครับเป็นผลงานของโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับได้จัดทำขึ้นโดยใช้นักเรียนสามสิบคนร่วมใจกันกับอาจารย์อีกสามสิบคนนะครับเป็นงานของหมวดวิชาชีพคหกรรมศิลปกรรมได้เริ่มทำเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าต้องเป็นมาลัยดอกไม้สดประกอบด้วยดอกรักดอกกุหลาบดอกสร้อยทองแล้วก็ใบปรกฟ้าซึ่งได้มีการประดิษฐ์ประดอยอย่างงดงามดังที่เราเห็นอยู่ในภาพขณะนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเนินลงประทับในเรือพระนั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าฝีพายในเรือพระที่นั่งและเรือพระที่นั่งลำอื่นๆตลอดทั้งเรือในกระบวนพยุหยาตราทั้งหมดถวายบังคม เอาไหนยัง ในเที่ยว เสด็จพระดำเนินกลับจากท่าน้ำวัดอรุณไปยังท่าราชวรดิตในเวลานี้ ดินฟ้าอากาศก็กลับเป็นปกติแล้วนะครับฝนที่เมื่อครู่นี้ตกเมื่อขาเสด็จพระดำเนินมานั้นตอนนี้ก็ขาดเม็ดไปแล้ว ดังที่ได้เรียนนะครับว่ามาลัยคล้องคอ เรือพระที่นั่งทั้งหลายนี้นะครับเป็นงานฝีมือของโรงเรียนสตรีวัดระฆังซึ่งได้รับ ความมอบหมายจากทางกองทัพเรือให้เป็นผู้ปฏิบัติทุกครั้งที่มีงานพยุหยาตรา ก็เป็นงานฝีมือที่ได้มีการถ่ายทอดจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่งเพื่อรักษาไว้เป็นประเพณีของบ้านเมืองนะครับ ก็เมื่อพร้อมแล้วกระบวนพยุหยาตราก็คงจะได้เริ่มยาตรากระบวนกลับมาทางฝั่งท่าราชวรดิตนะครับขออนุญาตเรียนว่าในขากลับนี้เท่าที่ผมทราบนะครับหากข้อมูลไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่มีการเห่ นะครับมีแต่การร้องขานยาวให้จังหวะ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะได้ยินเสียงร้องเช่นว่านั้นบ้าง เสียงที่จะได้ยินอยู่โดยปกติเป็นพื้นนะครับก็คือเสียงแตรสัญญาณเป่าเพลงเดินหน้า แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็เป็นวงปีชวากลองแขกที่ประจำอยู่ในเรือทองหวันฟ้าทองบ้าบินแต่เสียงเฮเช่นเมื่อขามานั้นขากลับนั้นคงไม่ได้ยินกันนะครับ ในช่วงนี้คุณนิลาวันคงจะมีข้อมูลอยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความสะอาดของท้องน้ำเจ้าพระยาเพราะว่าที่เห็นอยู่นี้นะครับหลายๆท่านก็คงรู้สึกชื่นชมนะครับว่ารักษาความสะอาดได้อย่างงดงามผิดกว่าปกติที่เราได้เคยเห็นกันอยู่